เพจดังเผย ซื้อส้มตำข้าวโพดมาหวังกินอร่อยอร่อย แต่กลับได้ของแถมมาด้วย เฟซบุ๊กแฟนเพจข่าวสารเมืองปราการ V2 ได้โพสต์ภาพลงในโซเชียล เป็นส้มตำข้าวโพด โดยในช้อนมีพลาสเตอร์ที่คาดว่าน่าจะผ่านการใช้มาแล้ว ผสมอยู่ในส้มตำด้วย โดยทางเพจได้ระบุแคปชั่นว่า สมาชิกฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้า ระวังสิ่งแปลกปลอมในอาหาร เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาไปซื้อส้มตำหน้าห้างแห่งหนึ่งในสมุทรปราการ ร้านค้าเขาแถมพลาสเตอร์มาให้กินด้วย ทั้งยังบอกอีกว่ากินไปได้ครึ่งชามแล้ว พอลงไปแจ้งให้ร้านทราบ ก็ทำหน้างงใส่ แล้วไม่ได้รับผิดชอบอะไร ต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ข้อความจากทางร้าน ซึ่งออกมายอมรับผิด โดยระบุว่า ตอนแรกเจ้าของร้านที่รับเรื่องดูภาพจากโทรศัพท์มือถือของเจ้าของเรื่อง ก็นึกว่าเป็นปลาแซลมอน แต่ยังไม่ทันได้พูดคุยและสอบถามให้รู้เรื่อง ลูกค้าคนดังกล่าวก็กลับไปแล้ว ก่อนจะมานึกขึ้นได้ว่าวันเกิดเหตุได้ติดพลาสเตอร์ไว้ที่นิ้วจริง และเป็นข้างที่ไม่ได้ใส่ถุงมือ อีกข้างไม่ได้ใส่เนื่องจากรีบที่ติดไว้เพราะมันแสบ และได้ทำการพูดคุยและขอโทษลูกค้าคนดังกล่าวแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com